เส้นที่บ่งบอกถึงโชคลาภและความสำเร็จเขาจะมีลักษณะเส้นเป็นแบบนี้นะทุกคน แบมือขึ้นมาดูนะ หากบนลายมือท่านใดที่มีเส้นอาทิตย์คมชัดแล้วก็ลากยาวพุ่งพุ่งขึ้นไปยังเนินอาทิตย์ หรือบริเวณใต้นิ้วนางนะคะ แล้วยังมีเส้นอาทิตย์ขนาบข้างซ้ายขวา แบบในคลิปที่ทำให้ดูเลย จะเป็นเส้นที่ขนาบข้างเรียกว่าเส้นค้ำถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนดวงดีมาก จะพบกับความสำเร็จความร่ำรวย ไม่ว่าจะทำกิจการใด ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็มักจะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง และที่ดีไปกว่านั้นนะคะ ก็มักจะมีโชคลาภทางการเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นลาภลอย ลาภโจร ก็จะและจะมีหลักฐานความมั่นคง มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน มีคอย มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ถือว่าเป็นเส้นที่ดีมากกับเจ้าชะตาเลยนะคะ ถ้าใครมีเส้นนี้โชคดีนะคะ